สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับ Anime Defender ก็ได้ทำการอัปเดต สอง แล้วนะครับ ก็มีการปรับค่อนข้างหลายอย่างเลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้จะมาแจกโค้ดใหม่ให้ทุกคนด้วยนะ โอเค ก็ตอนนี้นะครับมีการปรับระบบ trade นะครับให้เกมเนี่ยยังคงอยู่นะครับแล้วก็มีเพิ่มระบบชาร์ตมานะครับ สามารถดูราคาได้เหมือนเพชรซิบูเตอร์เก้าสิบเก้า นะครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้จะมาสรุปอัปเดตทั้งหมดเลยนะครับ ว่ามีอัปเดตอะไรบ้างแล้วก็จะทำการแจกโค้ดใหม่นะครับเดี๋ยวเริ่มจากการแจกโค้ดใหม่ก่อนนะครับโค้ดใหม่นะครับมีชื่อว่า ไอ ดี เค ใช่ครับง่ายๆเลยครับ ไอ ดี เค วิธีการใส่โค้ดก็กดสามจุดข้างบนนะครับกดคำว่าโค้ด พิมพ์เลยครับ ไอ ดี เค ไม่ต้องก๊อปแล้วงั้นดูคลิปเอาแล้วพิมพ์เลยปุ๊บได้มาเจ็ดร้อยห้าสิบเพชร นะครับผมแล้วก็จะมีเป็นอ่าตู้ใหม่ blah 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 นะครับแล้วก็อัปเดตสามารถดูได้ที่ อ่าข้างบนนะครับมันจะมีเอ้ามันไม่มีแล้วเหรอ อ่าตอนแรกมันจะมีคำว่าอัปเดตไม่มีแล้วนะครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจะไปสรุปอัปเดตกันนะครับเดี๋ยวผมตัดไปใน Discord ของอ่าทาง Anime Defender เลยนะครับขอแนะนำร้าน bew pakorn มีสินค้าให้คุณได้เลือกใช้มากมายไม่ว่าจะเป็น Anime Defender มีทั้งบริการขายเพชรและสุ่ม reroll ต่างๆ อีกทั้งยังมีตัวละครแบบ Toilet Tower Defense ให้คุณได้เลือกใช้และเลือกซื้อเพชรกันอีกมากมาย ลิงก์เว็บไซต์ใต้คลิปเลยนะครับกล่องสุ่มตัวสถานะ shiny งบ สี่สิบเก้า บาท ซื้อเลยได้รหัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าเกมมาแล้วมีตัว shiny จริงๆด้วย ไก่เวลเพียง ยี่สิบเก้า บาทเท่านั้น ไก่เพชรเริ่มต้น สามสิบเก้า บาท ไก่ตัว mythic เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท มีเพชรขายราคาถูก trade เข้าตัวลูกค้าได้เลย ร้านนี้ผมแนะนำเลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยติดปัญหาในการฟาร์มเพชรเกมเพชรเก้าสิบเก้าใช่หรือไม่ ขอแนะนำ ugphone เพียงคุณโหลดใต้คลิปหรือใส่โค้ด ZRG ZRG หรือถ้ายังไม่ถูกใจเรามีการขายเซิร์ฟเวอร์ราคาที่ย่อมเยา เจ็ด วัน สามสิบ วัน เก้าสิบ วัน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน หรือ สามร้อยหกสิบห้า วัน หากคุณใช้งานไม่จุใจคุณสามารถอัปเกรดเป็น จี วี พี ได้ เครื่องจะแรงกว่า ยู วี ไอ พี วิธีการซื้อกระแสง่ายเพียงคุณกด เจ็ด วันและกดซื้อที่ขวาล่าง คุณสามารถได้รับบริการได้ผ่าน True Money Wallet แอปธนาคารต่างๆลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคครับ ตัดมาที่ Anime Defender Update สอง นะครับผม นี่เลยนะครับ มีอะไรใหม่นะครับ buff นะครับภารกิจเพชรนะภารกิจที่ได้เพชรเนี่ยก็จะ buff ได้เพชรมากยิ่งขึ้น นะครับผมแล้วก็ buff Infinity Mode นะครับให้ได้เพชรเยอะขึ้นนะครับผมในด่านหลังๆ ก็คือด่านร้อยกว่าๆอ่าด่านด่านยิ่งไกลยิ่งได้เพชร นะครับปกติอาจจะได้ ยี่สิบ เมตร ตอนนี้อาจจะได้เป็น สามสิบ เมตร สี่สิบ เมตรประมาณนี้นะครับแล้วก็ buff shop Robux นะครับก็คืออ่าแพ็คของเพชรเนี่ยเราจะได้เพชรเพิ่มขึ้นนะครับในราคา Robux ที่เท่าเดิม นะครับแล้วก็มาแล้วครับ buff buff reroll นี้นะครับอ่าค่า Worthiness นะครับถ้าเพิ่ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะไม่มีทางได้ tier C เลย ก็คือจะได้ อ่า B ขึ้นไปเลยนะครับเลเวลตัวละครนะครับปรับเป็น เจ็ดสิบ แล้วจากตอนแรก หกสิบ นะครับผมแล้วก็จะมีเป็น Limited Banner ครับมี Secret ใหม่ หนึ่ง ตัว Mythic ใหม่ สอง ตัว Legend หนึ่ง ตัว Epic หนึ่ง ตัว และ Rare หนึ่ง ตัว เดี๋ยวนี้ผมจะสุ่มดูนะครับ แล้วก็จะมีเป็น Tower นะครับหรือเป็นบทหอคอยใหม่ นะครับผมก็ Huge Gem Reward นะครับ ก็จบตอนหนึ่งได้เพชรค่อนข้างเยอะนะที่เขาบอกมานะครับผมก็ Climb the Tower นะครับ ก็จะมีด่าน random มาให้เราเล่นนะครับ เป็นตัวหรือด่านนี่แหละนะครับ แล้วก็จะเป็น leaderboard นะครับ ก็ยิ่งสูงก็จะยิ่งเท่นั่นแหละ นะครับ ตัวโหดก็ไปได้ไกลนะครับผม แล้วก็อันนี้จะเป็นอ่า season leaderboard reward นะครับผมก็คืออ่าถ้าเราเล่นไปหลาย ๆ ชั้นหอคอยนะครับ ก็ติด top ก็จะได้ตัวส่วนของ leaderboard unit นะครับ แล้วก็ leaderboard title นะครับ ก็คือฉายานะครับที่ผมมีนะครับ แล้วก็ new story mode map นะครับ ก็มี story ใหม่ สอง ด่านนะครับ แล้วก็มี สอง chapter อย่างที่รู้ๆกันดีนะครับ ก็มา สอง แบบใหม่ก็จะมี Infinity ทั้งหมด สอง ด่านนะครับ Raid map นะครับ ก็คืออ่ามีด่านใหม่เพิ่มเข้ามานะครับอันนี้ผมพาไปดูในเกมด้วยนะครับผม แล้วก็การ trade นี้อัปเดตใหม่แล้วนะครับ อันนี้ผมแนะนำให้ทุกคนอ่าศึกษาดีๆนะเพราะว่าเขาเปลี่ยนระบบการ trade แล้วนะครับ อันนี้เนี่ยผมต้องอ่าพาทุกคนไปดูในเกมนะครับ ในนี้มันเขียนไม่ครบนะครับผมมันเขียนแค่ว่าเออเนี่ยมี limit trade แล้วแต่ไม่รู้ว่ามัน limit เท่าไหร่ต่อรหัสไงเข้าใจไหมแล้วก็ดาวลุงนะครับ trade ไม่ได้แล้ว อืม แล้วก็เพิ่มปุ่ม next นะครับก็คืออ่าตรง story นะครับจากด่านหนึ่งเราสามารถกด next ไปด่านสองได้เลย ไม่ต้องออกไปล็อบบี้โคตรดีครับอันนี้ดีมากๆนะครับผมแล้วก็อ่า new star fruit นะครับมีเป็นอ่าผลปีศาจใหม่เป็นผลความมืดนะครับน่าจะไว้อัพตัวนะครับเป็นอัพเลเวลแล้วก็ปรับ rebalance ตัวละครนะครับ แล้วก็ปรับ visual reworks ก็คือปรับตัวละครนะครับให้มันห่างจากลิขสิทธิ์นะเพื่อให้เราเนี่ยยังอยู่นะครับ แล้วก็อันนี้เลยนะครับ ใครที่ macro นะครับ หรือว่ามีโอ้โหเห็นดราม่ามีคนใช้โปงใช้โปรเต็มไปหมดเลยนะครับ อันนี้นะครับมี new captcha system แล้วนะครับผมก็คือเอาไว้กันบอทนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทำ captcha ไม่ผ่านนะครับ the game can be done นะก็คือเกมเนี่ยมันก็จะเหมือนว่าเล่นไม่เสร็จนะก็คือต้องใส่ captcha ก่อนนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะสามารถแก้ปัญหาเรื่องพวกใช้ macro อะไรพวกนี้ได้หรือเปล่านะครับผมแต่สำหรับผมนะ macro story อ่ะที่มันแบบว่าได้เพชรห้าทีสามสิบเพชรเนี่ย อันนี้ผมว่ามันโอเค แต่พวกอ่า AFK แบบว่าใช้ macro ใน Infinity เนี่ย อันนี้ผมว่ามันเกินไป <laughs> นะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่คนด้วยนะ เดี๋ยวบางคนบอกพี่ครับใช้ก็ดีนี่ได้ง่ายอะไรประมาณนี้นะ ก็ว่าไปไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้ฟาร์มช่วงนี้เนาะโอเคประมาณนี้นะครับผมมีห้องอัปเดต log อะไรอีกไหมอ่าไม่มีอะไรแล้วนะครับผมแล้วก็โค้ดผมแจกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันอ่าตัดมาที่เกมนะครับ จะขอพูดถึงเรื่องการซื้อของหรือการ trade ก่อนนะครับผมข้างบนนะครับจะมีรูป question mark นะครับเป็นอ่าสีเขียวเห็นไหมนี่ครับผมจะพูดคร่าวๆก่อนนะเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้อีกนะครับผมก็จะมีการ reset นะครับใน เจ็ด ชั่วโมงนะครับจะ reset แปด ชั่วโมง คือผมเล่นเกมมา ยี่สิบ นาทีแล้วนะครับก็เลยเป็น เจ็ด ชั่วโมงครึ่ง จริงๆมันจะอยู่ที่ประมาณ แปด ชั่วโมงนะครับผมการ trade นะครับเราสามารถ trade ได้ สิบห้ารอบต่อ แปด ชั่วโมงนะก็คือเหมือนกันเลยก็คือ สอง รอบต่อ แปด ชั่วโมงนะครับผมการซื้อก็เหมือนกัน สอง รอบต่อ แปด ชั่วโมงนะครับถ้าต้องการมากกว่านี้ต้องเสีย Robux นะครับตามนี้เลย นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่ามีอะไรที่ต้องดูเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออ่าไปที่ล็อบบี้ก่อน อ่ะเรามาที่ล็อบบี้แล้วนะครับ เริ่มจากหอคอยก่อนนะครับ หอคอยอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ก็ยิ่งติดบอร์ดได้สูงนะครับ ก็จะยิ่งได้ของดีเรื่อยๆนะครับ ถ้าคุณอยู่ top สูงๆเนี่ยก็จะได้ตัวด้วยนะ อันนี้นะเป็นหอคอยนะเข้าไปเล่นกันได้เนาะ ต่อไปนะครับจะเป็น raid นะครับที่อัปเดตด่านใหม่มานะครับ แล้วก็ปรับให้มันสามารถ drop ตัวได้ โดยที่เราไม่ต้องเอาไปแลกนะเห็นไหมตัวนี้นะครับอ่าเหมือนจะเป็น กี ยู นะ เหมือนจะเป็น กี ยู นะครับ Water Source Master นะครับ ใช้ปานวารีนะครับอันนี้ก็เป็น Aqua Blade นะครับดาบน้ำนะ ต้องหลีกเลี่ยงลิขสิทธิ์นะครับ ก็หมียังอยู่นะ เออหมียังอยู่นะครับ แต่ว่าใช้คนละเหรียญนะครับสำหรับ raid ก็คือแยกกันนะครับ raid หนึ่งกับ raid สองนะเป็นอ่าฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะประมาณนี้นะครับ อันนี้คืออ่าเรื่อง raid ที่ปรับมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของอ่า play นะหรือ story ใหม่นะสอง story ก็คือนี่เลยครับเป็นอ่า Swordsman Dojo นะครับ แล้วก็ Snow Woods นะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมจะพาไปดูก็อ่า leaderboard นะครับ เหมือนว่า leaderboard เนี่ยมันจะยาวขึ้นนะครับ มีอ่าเพิ่มมานะครับ อุ้ยโอ้โห Infinity ไปได้สามร้อยห้า wave เลยเหรออุ้ยเขาเล่นกันยังไงวะโหดมากโอ้โหนี่มีเพชรสิบสองล้าน <laughs> รวยเกิน challenge นี่เหมือนยังไม่มีอะไรปรับนะอ่ะเรามาที่ summon นะอย่าเพิ่งไปที่ rank reroll ก่อนนะครับผมวัติเนตคืออะไรนะครับ ตรงนี้ครับเห็นไหมถ้าตรงนี้เนี่ยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เราจะสุ่มการันตีได้ B บวกขึ้นไป เอ้ยไม่ใช่ การันตีได้ B ขึ้นไปอย่างแน่นอนนะครับผมอันนี้นะที่ผมได้บอกไป มาที่ summon อ่า นี่ครับ เป็นตู้ใหม่นะครับ ตอนนี้ก็เป็นโกโจนะครับรู้ว่าใช่โกโจหรือเปล่านะ แต่ว่าก็ใกล้ใกล้เคียงใกล้เคียงนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัว secret ใหม่นะครับอันนี้ตัวอะไรผมยังไม่รู้นะครับ ปกตินะครับจะสุ่มอยู่ที่ หกร้อย เพชรนะครับ ถ้าคุณมี วี ไอ พี จะเหลือเพียง สี่ร้อยแปดสิบ เพชรนะครับ เดี๋ยวสุ่มให้ดูอ่ะ อ่า นี่ก็เกลือนะครับ ม่วงล้วนเลย epic นะ epic rare rare เออ legendary ไม่มาเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสุ่มตัวให้ดูนะครับ อาจจะลงคลิปรัวๆเลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ใครที่สงสัยตรงไหนหรือไม่เข้าใจตรงไหน สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ก็สำหรับนี้ไปครับผม เย้